สวัสดีค่ะ พบกับแม่ออน Family ค่ะ คลิปนี้เราก็มีความน่ารักของน้องเปรม มาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ซึ่งเป็นโมเมนต์ความน่ารักระหว่างน้องเปรมกับคุณตาที่เล่นกันอยู่ค่ะจะน่ารักและน่าเอ็นดูแค่ไหน เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
เออ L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  ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ คุณยายไม่มาไม่มีเสียงเลยเหรอ โอ้ ไม่มีเสียงคุยเลยเหรอ ปกติถ้าคุณยายมานี่เสียง L L L เลยนะใช่ไหม L L ไปไหน
เรียกว่าน่ารักและน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะสำหรับน้องเปรมในคลิปนี้ และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ